สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะ อัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม วันนี้ขอใส่เสื้อมาดริดสีแดงหน่อยนะครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับทีมสีแดงเยอะมากนะ มีโกนาเต้นี่เดี๋ยวพาไปอัปเดตล่าสุดกันนะครับ เขาบอกว่าโกนาเต้เนี่ยก็ สัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังคลังคาซังนะครับ วันนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งข่าวโกนาเต้อันที่จริงอ่ะมาเมื่อวานช่วงค่ำๆแล้วนะครับ วันนี้มันมีข้อมูลเพิ่มเติมสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะฮะ แล้วก็มีข่าวของทางโรดิโก้ อันนี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลแค้น แค้นฝังหุ่นที่พลาดโอ้โหหลายนักเตะมากแย่งกับเรอัลมาดริดและแพ้ จะเอาโรดิโก้ไปได้เพื่อเป็นการตอกกับเรอัลมาดริด เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวของท่านเทพกับลาคอรุญญานะ คือเหมือนจะเป็นไปได้แล้วนะครับ ที่ท่านเทพนะจะได้ย้ายไปอยู่กับลาคอรุญญาซึ่งตอนนี้อยู่ลีกสองของสเปน นะครับ เขาบอกว่าไปนั่งกินข้าวกับผู้บริหารเลย นะ โอ้โห แบบนี้อาจจะย้ายไปจริงๆนะครับ ทั้งหมดนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับสำคัญมากๆนะครับ ก็เป็นประจำนะครับ ช่วยกันสนับสนุนเล็กๆน้อยๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่ะโอเค ก่อนอื่นนะครับ เช้าๆแบบนี้พาไปกินกาแฟกันดีกว่านะครับผมสำหรับผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณ สั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับ มีให้เลือกทั้ง สาม ระดับการคั่วนะครับ คั่วอ่อนจะออกเปรี้ยวหอมกลิ่นผลไม้ขมปลายเล็กน้อย คั่วกลางนะครับ รสชาติกลมกล่อม เปรี้ยวหวานขมและคั่วเข้มนะครับ เข้มข้นขมปลายได้รสควันอ่อนๆนะครับ มีให้เลือกทั้ง สาม ขนาดด้วยนะครับผมก็ สองร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อยยี่สิบ บาท ห้าร้อย กรัม สามร้อยสามสิบ บาท แล้วก็ หนึ่ง กิโลกรัม สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คิดถึงกาแฟสดอย่าลืมคิดถึง Hilltop Coffee Roaster นะครับ แล้วก็ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวจริง พาไปดูเมล็ดกันหน่อยนะครับ อ่ะ นี่สวยๆนะ สวยๆ แล้วก็หอมๆด้วยนะครับ เช้าๆนี้มันต้องจัดสักแก้วจริงๆนะครับ ผมกินแล้วนะ เออ ผมเพิ่งทำมาแล้วก็ มาทำคลิปเลยนะครับ เช้าๆนี้ ตื่นเลยตื่นเลยนะครับ ใครชอบขั้วไหนก็ไปสั่งกันได้นะครับ ที่ Hilltop Coffee Roaster นะ หรือว่าไปทักที่เพจนายกาซิยาก็ได้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขอพาไปเริ่มที่ข่าวของโรดิโก้นะ เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่ง ถ้า ดูจากฉบับเต็มอ่าซึ่งผมไปอ่านฉบับเต็มแล้วนะครับมันเหมือนเป็นการ ต้องเรียกว่าไงดีอ่ะเหมือนข่าวช่วงนี้โรดริโก้เขามีความพัวพันกับทีมในอังกฤษเยอะนะครับแล้วก็มีลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจแบบว่าเริ่มเดินดีลมากกว่าทีมอื่นนะครับความเคลื่อนไหวอะนะ ซึ่งนะครับมันเลยทำให้ ดี อาร์ เอล อาร์ แอบแบบไปขุดข่าวไปเล่นข่าวอะไรแบบเนี้ยเออผมว่านะมันจะเป็นการที่ ผสมข่าวแบบให้มาดูแบบมีเรื่องราวอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับอ่ะลองไปฟังเนื้อหาของเขากันหน่อยนะครับ ดี อาร์ เอล อาร์ นะครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับต้องการแก้แค้นเรอัลมาดริดนะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ในการแย่งตัวจูดเบลลิงแฮมชูอามินีเอ็มบัปเป้แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนะครับและในตอนนี้พวกเขาเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับโรดริโก้ให้ได้นะเพื่อที่จะมาเป็นดาวเด่นของทีมและเป็นการเอาคืนเรอัลมาดริดนะครับโอ้โห คือเหมือนประมาณว่า โอ้ยตอนนั้นย้อนไปหน่อยนะครับที่ ดี อาร์ เอล เอส เขาบอก เอาเริ่มแต่จูดเบลลิงแฮมนะครับชูอามินีอะไรพวกเนี้ย ผมว่าในตอนนั้นอ่ะคือมันก็สู้กันนะหมายถึงสู้ในดีลอ่ะนะครับแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลเขาออกไปเองอ่ะเขามองเองนะครับว่า มันแพงเกินไปสำหรับพวกเขาอ่ะเขาเอาเงินก้อนใหญ่ๆแบบนั้นอ่ะไปซื้อคนอื่นให้ได้หลายๆคนดีกว่า อะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมว่ามันไม่เกี่ยวมั้งในการแบบ revenge แก้แค้น คือสื่อเนี่ยมันชอบเทียมแบบเนี้ย มันเหมือนช่วงนั้นอะที่ จำได้ไหมที่พี่มอสไปไขว้แขนของโมซาร่าแล้วก็ไหล่หลุด ยังเอามาเล่นกันทุกวันเนี้ยจนพี่มอสออกไปยังพูดถึงกันอยู่เลยนะครับผมว่าสื่อเนี่ยมัน มันเป็นตัวกลางที่สำคัญนะที่แบบ จะเล่นข่าวให้ไปทางทิศไหนเนี่ยเออ แล้วสุดท้ายนะแฟนบอลนะมันก็อินอ่ะเมื่อมันอินกับข่าวสุดท้ายมันก็คิดจริงอะว่าแบบโอ๊ยนักเตะเนี่ยเขาแบบแค้นกันเออเขาไม่ชอบกันจริง อันที่จริงไม่ใช่เลย <laughs> นะครับ เออข่าวนี้แอบจะเอาตรงนะแอบจะเสียมนิดนึงเหมือนช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีข่าวเขียน เออ ก็เลยแบบว่าเอ้ยลองมาหาอะไรที่มันแบบให้คนมาอ่านนิดนึงหรือเปล่าเออเอาแบบนี้ดีกว่าการแก้แค้น <laughs> นะครับก็ผมมองไปสีสันแล้วกันแต่ถ้าถามว่า อ่าลิเวอร์พูลอยากได้ไหมโรดริโก้อยากได้จริง นะครับซึ่ง ร้อยล้าน นะครับเอามาก็เอาไปเลย นะอ่ะโอเค เมื่อ มีข่าวของลิเวอร์พูลนะครับก็ไปต่อกันที่ โกนาเต้กันต่อนะครับผมอันนี้ก็เป็นการรายงานของทางเลกิปสื่อฝรั่งเศสนะ ซึ่งอันที่จริงนะครับเนื้อข่าวตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่ปล่อยออกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับซึ่งผมจะพาไปไล่เลียงตั้งแต่เมื่อคืนก่อนเนาะอ่ะเลกิปนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับยังคงสงบนิ่งเกี่ยวกับการย้ายทีมของอิบราฮิมาโกนาเต้แม้ว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะให้ความสนใจนะครับ มากๆก็ตามนะเรอัลมาดริดจะไม่ปิดโอกาสในการเปิดโต๊ะเจรจาในดีลนี้อย่างแน่นอน อันนี้แหละนะครับเมื่อคืนนี้ที่ข่าวออกมารายงานนะครับ ซึ่งในวันนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่า เรอัลมาดริดนะครับรู้ว่าพวกเขาเนี่ยได้เปรียบนะอย่างมากเลยในเรื่องของโกนาเต้ซึ่งนักเตะเนี่ยก็มีความสนใจโปรเจกต์ใหม่ของสโมสรด้วยเช่นกัน นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเขาบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับได้สอบถามลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับว่า มีข้อเสนอหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรไหมที่สามารถปล่อยโกนาเต้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะซัมเมอร์นี้ได้นะครับ ไม่งั้นก็ถ้าไม่มีก็รอไปแล้วกันรอฟรี สองพันยี่สิบหก นะครับหากไม่มีการต่อสัญญาเพิ่มเติมกับลิเวอร์พูลนะวงเล็บนิดหนึ่งนะตอนนี้สัญญายังคลังคาซังอยู่ ซึ่งทางฝั่งแฟนบอลลิเวอร์พูล <laughs> แบบนี้ดีกว่านะเขาบอกว่ายังเชื่อว่าจะต่อสัญญากับโกนาเต้ได้เพราะตอนนี้เนี่ยก็ซื้อหลายๆคนเข้ามานะครับในการสร้างโปรเจกต์ใหม่ด้วยเช่นกันก็โอ้ไม่คิดหรอกว่าโกนาเต้จะคิดแบบออกจากสโมสรแล้วไปสร้างโปรเจกต์ใหม่กับทางเรอัลมาดริดอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมก็กำลังสร้างโปรเจกต์ใหม่ด้วยเช่นกันนะ ก็จริงนะจริงจริงแต่ แต่อ่ะ คือแบบนี้ถ้าลิเวอร์พูลต่อสัญญาได้เนี่ยมันก็จบไปแล้ว ใช่ไหม ทุกวันนี้เราไม่ต้องมาเล่นข่าวของโกนาเต้แล้วอ่ะ แต่ด้วย ยังต่อไม่ได้อันนี้แหละมันมันเหมือนมันเข้าใกล้ที่มันออกลายแบบเทรนด์อะ <laughs> มากขึ้น และทุกคนลองคิดดูถ้าสมมุติไปถึง อ่าธันวาคมอ่ะสิ้นปีนี้ยังต่อไม่ได้อีกอ่ะ มันหมายความว่าไง ใช่ไหม จะขายไหมไม่รู้นะครับหรือว่าจะ แบบรอฟรีอันนี้ก็ไม่แน่ใจ นั่นแหละก็ต้องมารอดูอีกทีนะแต่ถ้าถามผมนะครับว่าเรื่องต่อได้ไม่ได้เนี่ย ในมุมมองผมนะ เอาตั้งแต่รายงานข่าวมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันก็มีมุมที่มองเหมือนเทรนด์ได้มุมหนึ่งก็คือว่าไม่ต่อแล้วก็รอฟรี อีกมุมหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมว่านะเขาอาจจะรอเคลียร์นะคือลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะรอเคลียร์เรื่องแบบดีลขาซื้อเข้ามาก่อนขาเข้าอ่ะนะฮะที่ตอนนี้ซื้อหลายคนมากพอจบปุ๊บปิดประตูปั๊บ นักเตะคนไหนที่ต่อสัญญาหรือว่าคารังคาซังอะไรแบบนี้อยู่เนี่ยก็จะไปเคลียร์ให้หมด คิดว่านะแบบนี้ ก็ต้องมารอดูอีกที นะครับฟรีเถอะ <laughs> นะอันนี้พูดเล่นพูดเล่นนะครับอ่ะและปิดท้ายด้วยข่าวของท่านเทพกันหน่อยนะครับมาแล้วนะฮะเดปอร์ติโบ ลากอรุญญานะครับก็เป็นการรายงานของทาง ดี ไอ โอ อาร์ นะครับเขาบอกว่า เมื่อวานนี้นะครับลูคัสบาสเกซได้ร่วมรับประทานอาหารนะครับกับประธานนะผอ.สโมสร แล้วก็ผอ.กีฬาด้วยนะครับของทางเดปอร์ติโบลาโกรุญญานะครับทีมดิวิชั่นสองของสเปนซึ่งพวกเขาเนี่ย ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ในอนาคตของทีมนะครับแล้วก็ต้องการตัวบาสเกตเนี่ยไปเป็นผู้นำนี่ฟังนะไปเป็นผู้นำทีมและเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ทีมด้วยนะครับ เบื้องต้นนะครับยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นนะแต่ทิศทางในการพูดคุยเนี่ยเหมือนจะเป็นเชิงบวกในตอนนี้บาสเกตสามสิบสี่แล้วนะ ก็ต้องไปเป็นพี่ใหญ่อ่ะเออ คือเราเอาพูดตรงๆเราแซวเนี่ยเทพท่านเทพอะไรแบบเนี้ยมัน มันเหมือนประมาณว่า แกไม่เก่งแต่อันที่จริงอ่ะ ลองดูยุคที่ผ่านมานะ ผ่านๆมาเนี่ยผมว่ามันก็มีแบบ หลายๆปีมันก็มีกิมมิคที่แบบว่าเอ้ยแกก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันเอออย่างลูกแบบม้วนบอลจูบวางบอลยิงจุดโทษเข้า <laughs> อะไรแบบเนี้ย นะครับหรือว่าการ ในยุคย้อนไปหน่อยในยุคของซีดานเนี่ยที่แกยอมมากเลยเล่นจากแบบปีกลงมาเป็นมิดฟิลด์ลงมาเป็น แบ็คขวาอะไรแบบเนี้ย นะครับมันก็คือการปรับเปลี่ยนมันก็คือการที่เขารักสโมสร นะและผมว่าอ่ะส่วนตัวผมอ่ะผมให้เขาเป็นตำนาน <laughs> ตำนานจริงๆนะไม่ใช่แบบตำนานเล่นๆนะไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไง นะครับคือ ผมว่า บาสเกตเนี่ยก็คล้ายๆกับนาโชอ่ะ ที่ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้อยู่กับเรอัลมาดริด แต่สุดท้ายถ้าไม่ได้ต่อสัญญาก็พร้อมที่จะไปอะไรแบบนี้ ไปแบบดีๆด้วย นะครับ ก็ หวังว่านะหวังว่าจะได้ไปเป็นพี่ใหญ่ที่ลาคอรุญญา นะครับท่านเทพนะเดี๋ยวก็จะรอดูผลงานนะดูแค่ สกอร์เฉยๆนะ <laughs> ไม่ได้ไปดูลาคอรุญญา นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับแล้วก็ขอฝากอีกครั้งหนึ่งก่อนจากไปนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่ของผมเองนะครับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทั้งสามระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนจะออกเปรี้ยวหอมกลิ่นผลไม้ขมปลายเล็กน้อยนะคั่วกลางรสชาติกลมกล่อมสมดุลเปรี้ยวหวานขมและคั่วเข้มนะครับเข้มข้นขมปลายได้รสควันอ่อนๆนะครับมีให้เลือกทั้งสามขนาดนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยยี่สิบบาทห้าร้อยกรัมสามร้อยสามสิบบาทแล้วก็หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบบาทคิดถึงกาแฟสดอย่าลืมคิดถึง Hilltop Coffee Roaster นะครับ แล้วก็ที่อยู่ในมือผมในตอนนี้นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ตัวจริงนะขอพาไปดูกันหน่อยนะครับเมล็ดเมล็ดนี่ ผมชอบคั่วกลางนะก็ อันนี้เป็น ต้องบอกว่าไงดีเป็นมันเป็นการคัดพรีเมียมมาแล้วนะครับผมเมล็ดเนี่ยจะสวยมากอ่ะลองดูใกล้ๆนิดนึง ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เออเมล็ดจะสวยมากนะครับรูปเมล็ดอ่ะคือแบบจะดูคล้ายๆกันทุกทุกเมล็ดเลยคือถ้ามันเป็นแบบเกรดคละนะครับเกรดคละเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมีทั้งบิ่นมีทั้งแตกอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆด้วยราคาก็จะตกลงมาแต่เมื่อเป็นเกรดพรีเมียมเนี่ยราคาก็จะประมาณนี้ซึ่ง พรีเมียมราคาประมาณนี้คือถูก ถูกมาก นะครับคนที่ชอบกาแฟผมว่าจะชอบมากๆนะครับขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster นะครับเมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้านะครับอ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสตีย่าขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะฮะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ